กระแสลมแห่งสาธารณรัฐตอนที่สาม ยอมรับการปฏิรูปหรือรอการล่มสลาย แม้มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่กระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงยังคงพัดแบบโชยๆ กรรโชกเบาๆ แบบรอวันเวลา แต่ความถี่ในการพัดโชยๆ เริ่มเกิดขึ้นแล้ว ภาพแบบนี้เมื่อคืนนี้เอง ในอดีตเป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แค่คิดก็ยังเป็นไปไม่ได้เลย แต่วันนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้น และการที่ไม่ยอมรับการปฏิรูปเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง คือการรอวันล่มสลาย ไม่ว่าจะเป็น ราชวงศ์แห่งกรีก ซึ่งวันนี้ไม่มีหลงเหลือแล้วเป็นสาธารณรัฐกรีก หรือราชวงศ์แห่งประเทศฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้เป็นสาธารณรัฐฝรั่งเศส หรือราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ สืบทอดกันมายาวนานกว่า สามร้อย ปีอย่างราชวงศ์โรมานอฟ ซึ่งต้องถึงจุดจบ แบบนี้ มีการบันทึกจุดจบของราชวงศ์โรมานอฟในห้องเล็กๆแห่งนี้ไว้ว่า เพื่อตัดปัญหาในการเอาราชวงศ์มาอ้างในการสร้างกองกำลังขึ้น เพื่อนำพระองค์กลับและกลับสู่การปกครองเช่นเดิม คณะปฏิวัติได้ร่วมกันประชุม มีความเห็นร่วมกันว่า เพื่อไม่ให้กองกำลังที่สนับสนุนการปกครอง ใช้ราชวงศ์เป็นข้ออ้างได้อีก จึงจำเป็นต้องลงมติพิพากษาให้ความตาย เพื่อเริ่มการปกครองแบบใหม่อย่างแท้จริง นั่นคือจุดจบ ในห้องเล็กๆของราชวงศ์โรมานอฟ หลังจากกระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้มีเคล้าโชยขึ้น ครั้งแรกที่คนคนนี้ทิวากรวิถีตน ใส่เสื้อเราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้ว หลายคนบอกว่าคนคนนี้ทำไมถึงบ้าถึงกล้าแบบที่ไม่เคยมีใครมาทำมาก่อน เสื้อตัวนี้อย่าว่าแต่คิดในอดีต แม้กระทั่งใครคิดก็ไม่กล้าที่จะพูดออกมา ทิวากรวิถีตนเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใส่เสื้อตัวนี้ เพื่อเป็นการประกาศว่า วันนี้มีประชาชนจำนวนมากที่ไม่ศรัทธาหมดศรัทธาในสถาบันกษัตริย์แล้ว คำถามที่ตามมาจากการเปลี่ยนผ่านการปกครอง จากรัชกาลที่เก้ามาสู่รัชกาลที่สิบ ความไม่พึงพอใจ ในการปกครองในการวางตัวในการปฏิบัติของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้ก่อตัวอย่างเงียบๆจนนำไปสู่การแสดงออกครั้งแรกของชายคนนี้ เมื่อทิวากรวิถีตนได้กระทำขึ้น มันได้จุดไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในใจของคนหลายคน ไฟนี้ยังคงครุกรุ่นอยู่อย่างเงียบๆหลังจากที่ถูกจับเข้าโรงพยาบาลโรคจิตหาว่าเขาเป็นคนบ้า เรื่องนี้ก็ยังครุกรุ่นอยู่ในใจผู้คน จนกระทั่ง เยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอกคณะราษฎร แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จนนำไปสู่การชุมนุมของประชาชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ชุมนุมต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่เดือนกรกฎาคม มาจนถึงเดือนธันวาคม จุดเริ่มต้นของการชุมนุมพูดถึงการบริหารการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลคสช.แต่เมื่อพูดกับสุนัขรับใช้ไม่รู้เรื่องก็ต้องหันไปพูดกับเจ้าของสุนัขรับใช้ปัญหาโดยตรง สิ่งที่เกิดขึ้นในที่สุดคือการนำมาตราหนึ่งหนึ่งสองกลับมาปิดปากประชาชน แล้วคิดว่ามันจะถึงจุดจบอย่างนั้นหรือ หลังจากที่ระฆังโควิด สถานการณ์โควิดมาช่วย ทำให้ประชาชนต้องหยุด ไม่สามารถชุมนุมทางการเมืองได้เปรียบเสมือนการมาช่วยไว้อีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความไม่พอใจของประชาชนก็ยังคงครุกรุ่น กับนโยบายวัคซีนที่ รัฐบาลไทยปฏิบัติแบบเลือกปฏิบัติ เมื่อหันไปดูประเทศต่างๆที่มีการใช้วัคซีนเป็นสิทธิพื้นฐาน ให้บริการฟรี แล้ววันนี้ได้ฉีดให้ประชาชนจำนวนมากบางประเทศนับล้านบางประเทศนับแสนคนไปแล้ว แต่ประเทศไทย มีข่าวว่าชนชั้นอภิสิทธิ์ครอบครัวปรสิตทั้งหลายได้ฉีดวัคซีนตัวนี้แล้ว ขณะที่ประชาชนยังคงเพียงแค่รอความหวัง และขณะที่การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดขึ้นทุกวัน ในขณะที่ผู้นำแห่งสหภาพยุโรป ป้าแองเกิลแมร์บอกว่า โรคระบาดครั้งนี้ทิ้งภาระไว้ให้เรามากมาย แต่นั่นไม่ใช่ความผิดของประชาชนแม้แต่น้อย แตกต่างกับประเทศการาแรนที่ทุกอย่างบอกว่าเป็นความผิดของประชาชน ทั้งที่การระบาดรอบแรกมาจากสนามมวยในการดูแลของกองทัพ มาจาก วี ไอ พี ลูกทูต วี ไอ พี ทหารที่กองทัพดูแล การระบาดรอบที่สองมาจากการลักลอบนำเข้าแรงงานต่างด้าว มาจากการที่ปล่อยปละละเลยเรื่องบ่อนการพนัน ระบาดในวงกว้างเป็นคลัสเตอร์ขนาดใหญ่ แต่ประชาชนต้องมารับกรรมรับเคราะห์จากการตกงาน เกิดภาวะอดอยาก สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความคับแค้นข้องใจของประชาชนจำนวนมาก ในขณะที่งบประมาณสถาบันกษัตริย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านที่ถูกใช้ไป เป็นงบแม้กระทั่งปรับปรุงห้องขี้ ห้องสุขา ห้าสิบสี่ ล้านบนเครื่องบิน ปรับปรุงห้องพักผ่อนพักสำราญ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านไว้ปี้กัน เป็นงบที่กระแทกใจประชาชนอย่างเหลือเชื่อ และล่าสุดการปิดปากปิดบังเสรีภาพของประชาชน แม้กระทั่งศิลปะอย่างเพลง เพลงปฏิรูปของศิลปิน Rap Against Dictatorship Thailand ที่มียอดดูเกือบ สิบ ล้านถูกแบน การที่คิดว่าการปิดหูปิดตาประชาชนจะทำให้ประชาชนหยุดคิดนั้นเป็นไปไม่ได้ ล่าสุดภาพความไม่พึงพอใจของประชาชนก็แสดงออกด้วยป้าย ในเมื่อชุมนุมทางการเมืองไม่ได้ ม็อบป้ายก็เกิดขึ้นทุกคืนทุกวัน ในสถานที่ต่างๆ หน้าสถานีตำรวจแบบนี้ ติดป้ายว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน เป็นการย้ำเตือนให้เห็นว่าวันนี้ประชาชนต้องการอะไร กลัวกันซะที่ไหนติดป้ายหน้าสถานีตำรวจแบบนี้ ติดในพื้นที่สูงให้เห็นเลยว่าเขาไม่กลัวไม่เกรงใจอะไรกันแล้ว บนสะพานพุทธแบบนี้ หรือแม้กระทั่งป้ายที่บอกถึงการขึ้นทางด่วนการไปที่ต่างๆ การอุ้มหายเป็นเรื่องปกติหรืออย่างไร อุ้มหายผู้มีความคิดต่าง วันนี้เคสกรณีของวันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์ พี่สาวของวันเฉลิมยังคงเดินหน้าหาความยุติธรรม ล่าสุดป้ายนี้ ไปติดอยู่ในที่ที่หลายคนคิดว่าเป็นไปได้อย่างไร หน้าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ คำว่ากูสั่งให้มึงพอเพียงยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง โอ้ ช่างกระแทกใจผู้คนด้วยคำแบบนี้ บนสะพานลอยมีคำว่ากล้ามากขอบเตียง หลายคนนึกถึงคำว่าเก่งมากกล้ามากขอบใจ คำว่ากล้ามากขอบเตียงเป็นการสื่อเป็นการส่งสัญญาณถึงใคร และเมื่อค่ำคืนนี้ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เอง ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองไปติดอยู่หน้ากระทรวงมหาดไทยที่สี่แยกสี่ก๊อกเสาชิงช้า วันนี้เรื่องราวที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น ทำให้นึกถึงคำว่าการเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องเกิดขึ้น จะยอมรับการปฏิรูป หรือ รอวันพบจุดจบในห้องใต้ดินแบบราชวงศ์โรมานอฟ ที่สุดท้ายเมื่อไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง สิบสอง ปีให้หลัง ต้องอวสานตายทั้งครอบครัวแบบนี้ ในกรณีของนโยบายวัคซีนโควิดการดูแลเรื่องโควิดทำให้ผู้คนจำนวนมากไม่พึงพอใจคับแค้นใจ เรื่องนี้ในโลกออนไลน์ได้มีไวรัลได้พูดถึงกันจำนวนมากได้พูดว่า อิสัตว์ชั่วโมงนี้ถ้ายังไม่ตาสว่างก็ตายห่ากันไปให้หมดนี่แหละ ทั้งงบโปสถาบันเรือดำน้ำยุทโธปกรณ์เป็นหมื่นเป็นแสนล้านซึ่งไม่ได้มีประโยชน์เหี้ยหอหีบสระอีตอเต่าสระแอดอเด็กใดๆกับประชาชนเลย พอถึงเวลาก็จะต้องช่วยประชาชนจริงๆก็ทำแค่เปิดคนละครึ่ง ให้แย่งกันเข้าไปวงเล็บลงทะเบียนเหมือนกับหมูกับหมา โควิดมาอีกรอบเป็นการผลักภาระให้ประชาชนทันที ไม่มีนโยบายตรวจแบบปูพรมวงเล็บ ที่ทุกประเทศทำกันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ไม่มีนโยบายพักหนี้สำหรับคนที่ขาดรายได้ไม่สนใจว่าจะเยียวยาใดๆทั้งสิ้น สั่งปิดแม่งอย่างเดียว ขนาดหน้ากากฟรียังไม่มีให้เลย ในขณะที่ประเทศพัฒนาแล้วมีชุดตรวจโควิดพื้นฐานขายในร้านขายยา เริ่มทยอยฉีดวัคซีนกันแล้ว คนจนต้องเสียสละเสมอ ธุรกิจท้องถิ่นเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง ส่วนนายทุนกับเจ้าสัวเปิดร้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครวยไอ้เหี้ย แล้วยังจะเลือกรักกันไอ้ลุงตู่หัวกรวยกับชนชั้นนำเนี่ยรักชิบหาย ถามหน่อยดูจากการบริหารเจ็ดปีที่ผ่านมากับมาตรการรับมือ วงเล็บโควิด พวกมันรักมึงไหม จะต้องให้ภัยพิบัติไปเคาะหน้าประตูบ้าน แล้วถูกทอดทิ้งจากรัฐเหรอพวกมึงถึงจะตื่น ถ้ายังหลับหูหลับตาเชียร์เจ้าเชียร์รัฐบาลก็เป็นเรื่องของมึง อย่าเสือกมาบังคับกูให้ไปรักด้วย เพราะไอ้ความรักอันมืดบอดของพวกมึงเนี่ยจะพาให้กูตายไปด้วยไอ้เหี้ยไม่รู้จะด่ายังไงแล้วไอ้สลัด โพสต์นี้เป็นไวรัลที่พูดกันมากในโลกโซเชียล ต่อภาพที่ติดป้ายหน้ากระทรวงมหาดไทยในช่อง YouTube ช่องนี้ มีเพื่อนๆได้แสดงความคิดเห็นกันมากมายที่น่าจะเอามาพูดถึงให้เห็นว่า พวกเราคิดกันอย่างไร ท่านหนึ่งบอกว่า เด็กรุ่นนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าถ้ารุ่นนี้ไม่เอาแล้ว ต่อไปก็คิดว่าจะมีอยู่หรือถ้าไม่ยอมปฏิรูปตัวเอง ไม่ยอมอยู่ใต้รัฐธรรมนูญก็เตรียมล่มสลายต่อไปมันไม่ยาก ประชาชนจะเคารพนับถือปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้างมีคำตอบของ ความเห็นนี้ว่า ใช่แล้วถ้าคนรุ่นนี้ไม่เอาแล้วคงเหลือแต่ข้าราชการที่จำเป็นต้องแสดงออกว่ารักเจ้า แต่เขาลืมคิดไปว่าข้าราชการกินเงินเดือนจากภาษีประชาชน เราเสียเงินเลี้ยงคนพวกนี้ปีหนึ่งเท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนแม้แต่น้อย อีกท่านหนึ่งบอกว่า ภาษีจากประชาชนต้องเพื่อประชาชน ท่านต่อไปบอกว่าตรงประเด็นใช่ครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่าถ้าอยากอยู่ในประเทศต้องใช้เงินส่วนตัวเหมือนกับชาวบ้านอย่ากินเงินภาษีประชาชน ทำอะไรก็ต้องขออนุญาตจากประชาชนเหมือนประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว อีกท่านหนึ่งบอกว่า เด็กรุ่นนี้กล้ามากกล้ามากเก่งมากขอบใจสู้ต่อไปนะครับ ท่านต่อไปบอกว่า อยากเห็นข่าวพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองได้เลิกเข้าใจผิดกันสักทีแต่เช็คดูแล้วไม่มีข่าวแบบนั้นเลย <laughs> ฮ่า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  ท่านต่อไปบอกว่า ไม่มีความกลัวในหมู่คนกล้า มีคนมาให้ความเห็นว่ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเอาเปรียบประชาชน ฉันต้องยอมใจพวกนายแน่มากเอาใจไปเลย อีกท่านหนึ่ง ผู้ใหญ่ควรฟังเด็กบ้างอย่าคิดว่าตัวเองอยู่ค้ำฟ้าดูคึกฤทธิ์ชาติชายบรรหารประมาณอีกหลายคนสุดท้ายได้อะไรไปตายห่าไปก็ไปไปแล้ว มีคนให้ความเห็นว่าแม้แต่คนที่อยู่เหนือกฎหมายก่อนหน้านี้เอาอะไรไปได้ไหม ท่านต่อไปบอกว่ามีคนฟังนะ แต่พวกเด็กๆประสบการณ์ชีวิตยังน้อยซ้ำยังหาเงินเลี้ยงชีพไม่เป็นเลยจะให้เชื่อยังไง กลัวต่อไปจะเป็นเครื่องมือทางเปิดทางให้พวกอีแอบชอบโผล่มาตอนฝ่ายตรงข้ามเสียเปรียบเท่านั้นแหละ <laughs> ท่านต่อไปครับทำดีมีคนเคารพแล้วมึงจะมีหนึ่งหนึ่งสองไว้ทำไมยกเลิกซะ เอาไปติดทุกที่เอาไปติดหน้าวังด้วย รักคนต้องรักให้เท่าเทียมกัน มันจะเสื่อมไปโดยปริยายคนรุ่นใหม่จะมีมากขึ้นเรื่อยๆคนรุ่นเก่าทยอยตายไม่เกินสิบปีล่มสลายแน่เขาทำตัวเขาเองไม่มีใครล้มหรอกโลกเจริญขึ้นทุกวันคนไม่โง่เหมือนไม่ก่อนแล้ว อีกท่านหนึ่งบอกว่ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองยกเลิกศักดินาไปเลยยกเลิกการเอาภาษีประชาชนไปถลุงเล่นด้วย เลิกกราบตีนคนเหมือนกันได้แล้วไม่ใช่จะเอาคนนั้นเอาคนนี้แต่งตั้งให้คนกราบตีนคนหนึ่งกูไม่เอา ใช่ไม่รู้เอาใครมาให้กราบผมคนหนึ่งที่ไม่กราบไม่คิดจะกราบด้วย คนที่จะกราบตีนก็มีแต่พ่อกับแม่เท่านั้น ไม่ใช่แค่กราบที่ผมขยักขยงไปเห็นข้อความที่อื่นว่าพระราชทาน ทั้งหลายแหล่เนี่ยผมอยากอ้วกหัวร้อนขึ้นมาทันทีเงินจากเงินภาษีกู ท่านหนึ่งบอกว่าไม่รู้จะกราบทำไมไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลยกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชีวิตยังจะรุ่งเรืองเท่ากว่าเพราะเขามีบุญคุณ อีกท่านหนึ่งบอกว่าจะกราบทำไมประโยชน์อะไรไม่มีความดีไม่เคยสร้างกราบไม่ลมหรอกแม้แต่รูปภาพในบ้านยังไม่อยากเก็บไว้ อีกท่านหนึ่งครับพวกอวยลง YouTube เรายังเลื่อนหนีเลย เมื่อก่อนเบิร์ดยังร้องประกาศรูปที่มีอยู่ทุกบ้านแต่มาวันนี้ประชาชนตาสว่างรู้ภูมิหลังทั้งโคตรแกะออกมาเผาทิ้งแทบไม่ทัน ถึงอย่างไรก็เหอะวันนี้ไฟไหม้ก็เหลือบ้านรูปไหม้เป็นอันดับแรกเลย <laughs> กูเผาเอง <laughs> บ้านกูยังอยู่แต่รูปกูเผาทิ้ง อีกท่านหนึ่งบอกว่าอันนี้เรื่องจริงตามนั้นครับ ตาสว่างกันแล้วรัฐบาลเฮงซวยแก้ปัญหาไม่ได้สักอย่างเป็นภาระของประชาชนขอให้ออกไป กล้ามากเก่งมากขอบเตียงอ้าว อีกท่านหนึ่งบอกว่าสุดปังเลยครับไม่เอาน้ำมันสาดป้ายตัวเหี้ยด้านหลังและทิ้งก้นบุหรี่ลงไปสักทีหนึ่งด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แอดมินทำคลิปนี้ด้วยอยากจะส่งสัญญาณว่า ความคิดของคนรุ่นใหม่ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาแล้ว วันนี้ พวกคุณทำตัวเอง จนวันนี้ไม่เหลือความดีให้ประชาชนเห็น ไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องมีสถาบันนี้ดำรงอยู่ให้เป็นภาระแก่ภาษีประชาชน ที่ผ่านมาภาษีประชาชนเอาไปเลี้ยงบำรุงบำเรอเลี้ยงดูยังไม่สำนึกถึงบุญคุณของประชาชน แล้วจะมีไว้ทำไมแบบนี้ ถึงวันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำว่ากูสั่งให้มึงพอเพียง เพราะอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน เข้าใจซะด้วยว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน อยากรู้ความจริงยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง เพราะวันนี้เราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้ว อย่ารอให้ถึงจุดจบในห้องใต้ดินแบบนี้ เพราะพวกมึงจะตายกันทั้งโคตร และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ กระแสลมแห่งสาธารณรัฐตอนที่สาม ยอมรับการปฏิรูปหรือรอวันล่มสลาย วงเล็บ รัสเซีย หลังจากปฏิเสธการปฏิรูป สิบสอง ปี ก็ถึงวันตายยกโคตร ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และอันหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ